ตุ้ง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 
พี่ฟีฟ่าบ้านที่ต่างจังหวัดของเรามีทั้งหมด3หลังเราจะแบ่งกันคนละ1หลังส่วนอีกหลังหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไปขายถ้าได้เงินมาเราก็เอามาแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้พี่โอเคไหม
ตุ้ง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 
แล้วพี่นพเขาล่ะ
พี่นพ มันจะเอาไปทำไมมันเอาไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
นี่ตั้ง แต่ว่ามรดกที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้พวกเราสามพี่น้องเนี่ยยังไงเราก็ต้องแบ่งให้พี่นพเขาด้วยสิ
พี่ฟีฟ่าพี่ลองดูพี่นพมันสิตอนนี้มันกลายเป็นเอ๋อไปแล้ว มันเอาไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
นี่ตั้ง แกลองคิดดูดีๆนะ ว่าที่พี่นพเขาเป็นแบบนี้เนี่ย เพราะอะไร
ตุ้ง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 วหนึ่งเรียกวสอง ตอบด้วยตอบด้วย เรียกกำลังเสริม
เอ้า ไม่ได้พังนี่หว่า พี่นพครับช่วยจับบันไดผมหน่อยสิ
ได้สิตั้ง เฮ้ยตั้งระวัง
พี่นพ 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 พี่นพพี่นพ พี่นพใครก็ได้ช่วยด้วย
หมอต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ พี่ชายของคุณสมองของเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ต่อไปสมองของเขาจะเทียบเท่ากับเด็กอายุ 4-5 ขวบ เรื่องพวกนี้พวกคุณก็เตรียมตัวรับมือด้วยนะคะ
พี่นพ
ตุ้ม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 เย่ เย่อ่ะเย่ตุ้มตุ้มตุ้ม หมอ
แกคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดตอนนั้นไม่ใช่เพราะพี่นพช่วยแกไว้เนี่ย คนที่นั่งเล่นปืนฉีดน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแกก็ได้
นี่พี่ฟีฟ่า พี่อย่ามาพูดแบบนี้กับผมนะไม่ใช่ผมสักหน่อยที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ แต่จะว่าไปเนี่ย ผมก็เป็นคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือมันมาตลอด นี่ถ้าไม่ใช่พวกเราสองคนเนี่ยป่านนี้มันไปนอนอยู่ข้างถนนแล้ว
ตัง นี่แกพูดแบบนี้ได้ไงวะ แกมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอา แล้วพี่นพหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันจะไปไหนได้อีกมันก็คงออกไปวิ่งเล่นข้างนอกละมั้ง
พี่ว่าอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยเราออกไปตามหาพี่นพดีกว่า
ถ้าพี่จะไปนะพี่ก็ไปคนเดียวเลยผมไม่ไป โอ้ยภาระจริงๆเลยวะ
พี่นพพี่นพ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยพี่นพ พี่นพ พี่นพ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย พี่นพ
ฮะ ต้นกล้วยฮะต้นกล้วยฮะ กล้วย ฮะต้นกล้วย มีกล้วยไหม เอากล้วย จะเอากล้วยฮะกล้วยฮะ เฮ้ย กล้วยเจอกล้วยแล้วกล้วยเอากล้วย มดกัดฮะ
มันนี่เลยนะ นี่แกอีกแล้วเหรอ มาขโมยกล้วยในสวนฉันประจำเลยนะ ไป เดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาน้องชายแก มานี่เลยนะ มา มานี่ ฉันบอกให้มานี่ไง มานี่ มานี่ ฉันบอกให้มานี่ไง
พี่นพ จิ๊บ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ปล่อยพี่ชายฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฟีฟ่า ก็พี่ชายแกนะสิ ไปขโมยผลไม้ในสวนฉันอีกละ
กล้วยพวกนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
นี่ฟีฟ่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกนะ การที่พี่ชายแกไปขโมยกล้วยในสวนฉันเนี่ย มันก็ไม่กี่บาทหรอก แต่แกอย่าลืมสิ ในสวนฉันเนี่ยมีบ่อน้ำตั้งหลายบ่อ ถ้าเกิดว่าพี่ชายแกพลัดตกลงไป เกิดอะไรขึ้นกับเขา ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบไม่ไหวหรอกนะ
นี่พี่นพ ผมบอกพี่ไปกี่ร้อยครั้งแล้ว ทำไมพี่ไม่ฟังผม แล้วนี่พี่จะเข้าไปในสวนเขาทำไมเนี่ย พี่ฟีฟ่า พี่เห็นหรือยัง ผมบอกพี่แล้วไง ว่าเขามีแต่จะสร้างภาระให้กับเรา วันๆสร้างแต่เรื่อง
พี่นพ นี่พี่ไปเก็บกล้วยของคนอื่นเข้ามาเยอะแยะแบบนี้ทำไม ที่สำคัญเนี่ย กล้วยที่พี่เก็บมามันยังไม่สุกเลยนะครับ
ก็ น้องชายชอบกินกล้วย เก็บกล้วยให้น้องชาย นี่ไงกล้วยสุก ก็เอาไปให้น้องชายกินน้องชายชอบกิน
ตัง ตอนนี้แกยังคิดว่าพี่นพเนี่ย เป็นภาระของเราสองคนอยู่ไหม
พี่นพครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมคิดกับพี่แบบนี้ ผมสัญญานะครับ ว่าต่อไปนี้ ผม และพี่ฟีฟ่า จะดูแลพี่ให้ดีที่สุด เรากลับบ้านกันนะครับ
กลับบ้าน เอากล้วยให้น้องชายกลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน กล้วย เอากล้วยให้น้องชายเอากล้วยกลับบ้านให้น้องชาย เอากล้วยกลับบ้านให้น้องชายกิน